สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังดอกแก้ว Family นะคะ ก็ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เพ็ญนภา คุณพ่อสุวิทย์นะคะ ที่ได้เข้ามามอบคะแนนค่าสับปะรดอร่อยๆให้น้องดอกแก้วได้ทานนะคะ ตอนนี้รถสับปะรดก็มาลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่เพ็ญนภา คุณพ่อสุวิทย์นะคะ ตอนนี้ เขากำลังลงสับปะรดให้นะคะ ตอนนี้นะคะ สามพันห้าร้อย คะแนนนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ แม่เพ็ญนภาพ่อสุวิทย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สับปะรดอร่อยๆน้องดอกแก้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วันนี้ ได้กินของอร่อยแล้วนะคะ ดอกแก้ว ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กิจการการงานรุ่งเรืองนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ สมมุ่งมั่นปรารถนาเลยนะคะ ขอบารมีคชสาร บารมีพระครูประกำช้างนะคะ ปกปักรักษาท่านและครอบครัวของท่านนะคะ ขอบคุณที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ